ไปเกิดครั้งสุดท้าย ตรงจิตขณะที่17นับถอยหลังจากจุติจิตขึ้นไปกัมมชรูปนี้เกิดครั้งสุดท้าย
อืม อืม
จากนั้น ที่ภังคขณะของจุติจิต ตรงนี้เขาจะดับครั้งสุดท้าย เห็นไหมกัมมชรูปได้ดังนี้นะเกิดครั้งสุดท้ายคือ17ขณะก่อนจุติจิต ไปดูจิตตชรูป จิตตชรูปเกิดครั้งแรกตรง ปฐมมโนทวาร ไปเกิดครั้งสุดท้ายตรงจุติจิต เนี่ยครั้งสุดท้ายตรงจุติจิตเมื่อตายลงแล้ว ยังต่อเนื่อง ไปในภพหน้าอีก16ขณะจิต แต่ไม่ใช่ขณะจิตเราเป็นขณะจิตโดยอนุมานเอาว่านะครับ ไปอีก16ขณะจิต แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ จิตตชรูปเกิด ภวังค์ก่อนหน้าจุติจิต ดังนั้น ในภพหน้าของพระอรหันต์จะมีจิตตชรูปแทงเข้าไปแค่15ขณะจิต บุคคลอื่นๆที่ตายลงจะมี16ขณะจิตแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์จะเหลือแค่15ขณะจิต อาหารรัชรูป แบ่งออกเป็น2อย่าง ถ้าเป็นโอปปาติกะ ที่เป็นเทวดา หรือสังเสทัชชะ กำเนิด
เป็นอะไรใช่ไหม
เขาจะเกิดตรง อุปาทขณะของ ทุติย มโนทวาร วิถี ที่มี7ขณะของชาวนะจิตนั้นชาวนะ7ขณะเมื่อไหร่ เขาจะกินอาหารทันทีอาหารและชรูปเกิด แต่ถ้าเป็นบุคคลที่ชื่อว่า คัพพะเสยกะ เกิดขณะที่อาทิตย์ที่2หรือว่า อาทิตย์ที่3ตรงนี้เป็นบุคคลที่ชื่อว่าอัพพุทธรูป กับเปสิรูป อาทิตย์ที่2ที่3เพราะฉะนั้นในอุปาทขณะแห่งจิตในอาทิตย์ที่2ที่3จะเกิดอาหารรูปเกิดขึ้นได้ และอาหารรูป จะไปเกิดครั้งสุดท้ายตรง ภังคขณะของจุติจิตเนี่ยเกิดครั้งสุดท้าย แล้วก็ยื่นไปอีกข้างหน้า ภพต่อไป50อนุขณะ ส่วนอุตุชรูป เกิดครั้งแรกที่ฐีติขณะของ ปฏิสนธิจิต ตั้งอยู่ต่อไปจนตายจุติจิต แล้วก็ยังตั้งต่อไปจนสิ้นโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่จนสิ้นโลก อุตุชรูปจึงอยู่จนสิ้นโลกนั่นเองนะครับ จึงเป็นเหตุว่า ธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับกรรมชรูปทั้งสองคือ16 15ขณะจิตก็ดี50อนุขณะจิตก็ดี เวลาบุคคลที่จะไปเกิดใหม่คือปฏิสนธิจิตแล้ว นับเป็น1ขณะ จากนั้นได้ภวังค์มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต้องมีภวังค์มาทั้งหมด16ภวังค์ เนื่องจากว่าต้องการชำระของเก่าให้หมดก่อน ดังนั้นจิตที่เกิดขึ้น ทั้งหมดเนี่ยอยู่นอกวิถีหมดเลยชื่อวิถีมุตตจิต
อืม
ปฏิสนธิภวังค์จุติเป็นวิถีมุตหมดเลยนะครับปฏิสนธิภวังค์จุติ พอเราเกิดจิตที่ชื่อว่ามโนทวารเกิดขึ้นเนี่ยเข้าสู่วิถีละ
อืม
จากนี้ก็ชาวนะ5ขณะ
แต่ว่าการวิกะ
ภวะนิกันติกะ
โล
โลภะชาวนะ แล้วก็ลงภวังค์ต่อไป ดังนั้นจิต17ขณะตรงนี้ที่เป็นวิถีมุตชำระพวกนี้ทั้งหมดไม่มีเหลือก่อนถึงจะเปิดวิถีใหม่ วิถีใหม่ตรงนี้ อารมณ์เป็นภพภูมิ ภพคือการมีชีวิตอยู่ภูมิคือที่ตั้งอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงชื่อว่า โลภะ เจตสิกปรากฏครั้งแรกเพราะชาวนะนี้จึงชื่อว่า ภวะ นิ กันติกะ โลภะ ชาวนะ5ขณะนั่นเองนะครับ ชื่อภวะนิกันติกะโลภะชาวนะจึงเป็นเหตุให้บุคคลที่เกิดในภพใหม่ๆแล้วจะต้องมีจิตผ่านไปทั้งหมด17ขณะก่อน ถึงจะไปเปิดวิถีใหม่ได้ มโนทวารทำหน้าที่อาวัชนะจิตนะครับทำหน้าที่อาวัชนะจิตคือพิจารณาอารมณ์ใหม่นั่นเองนะครับ
อาจารย์ขออนุญาตถามนิดนึงพอดีฟังไม่ทันอะไรแต่ผลนะคะ
เห็น
ที่มี ภวังค์แล้วก็มีกลมๆแล้ว15ขณะจิตนะคะ
อรหัตผล จิตตชรูปจะเกิดครั้งสุดท้ายที่ตรงจิตที่เกิดก่อนจุติจิต เนื่องจากว่าเราบอก
อ๋อตัวนี้จุติ
จิตตชรูปมันเกิดเนื่องด้วยกรรมชรูปได้
ค่ะ
แต่เขาบอกจิตดวงเนี้ยจิตดวงเนี้ย
มันคือจุติ
ชื่ออะไรอ่ะ อนุปาทิเสส
ปรินิพพานนิพพาน
นิพ พานถูกไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีอุปาทิ
ไม่มีขันธ์
อุปาทิ องค์ธรรมได้แก่ วิบาก นามขันธ์ และ กรรมชรูป เพราะจิตนี้ยังมีกรรมชรูปใดๆเกิดขึ้นใหม่ได้ไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มียิ้มก็ยิ้มบนกรรมชรูปนะเขาจะต้องขัดไปหนึ่งครั้งตรงนี้ไม่มีกรรมใหม่เกิดขึ้นเลยนะครับรูปใหม่ๆก็ไม่เกิดแล้วนะครับ โดยเฉพาะ ธรรมที่ชื่อว่าจิตตชรูปไม่เกิดแล้วเพราะจิตตชรูปต้องเกิดเนื่องด้วย
ภวังค์ก่อนหน้า
กรรมชรูป
อืม
ที่เป็นอย่างนี้เพราะเรามีปรินิพพานวิเศษ4วิถีถูกไหมถูก
อืม
ถูกไหม
โอเคโอเค เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีอะไรก็ต้องกลับไปภวังค์ข้างหน้าอืม
ปรินิพพานวิถี4 วิถีเอาจิตดวงนี้นะครับ มีอยู่4วิถีนะปรินิพพานวิเศษอันหนึ่งชื่อ
อนุ
ชานะ
อะไร นะคะ
สมนันตระ
ลืมหมดแล้ว
วิถีได้ฌานปั๊บจุติเลย
ค่ะ
อันที่สองคือ ปัจจเวขะ สมนันตระวิถี อันที่สามคืออภิญญา สมนันตระวิถีอันที่สี่คือชีวิตะ สมะสีสีเนี่ยสมะก็คือสเมนั่นแหละความสงบ
อ่าโอเคค่ะ
ผู้ที่มีชีวิตอันสงบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่า เกิดแล้วดับเลยเวลาดับไอ้พวกนี้ต้องไม่มีนะเพราะมันเป็นปรินิพพานวิเศษ4วิถีถูกไหมถูก
อืม ค่ะ
เวลาชานะสมันตระหรืออภิญญาสมนันตระมีพระรูปหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเป็นนักรบมากลับมาที่บ้านเมีย มีชู้ลูกเลิกไม่ฟังเสียใจมากพระพุทธองค์จึงสอนธรรมให้ปรากฏว่าสำเร็จขณะที่เป็นปุถุชนเลยพอสำเร็จเสร็จปั๊บพระพุทธเจ้าก็บอกว่า เธอสำเร็จแล้ว ให้บรรลือสีหนาฏ สีโห บรรลือธรรมของพระพุทธเจ้าให้บรรลือสีหนาฏท่านจึงบรรลือสีหนาฏโดยการเข้าอภิญญากราบพระพุทธเจ้าว่าขอ อนุญาตแสดงอภิญญาครั้งสุดท้าย แล้วก็จะขอเสด็จกราบบังคมทูลลาเลยเนื่องจากว่า ชีวิตนี้มันไม่เหลือแล้วอะ เนื่องจากว่า อุปาทิอันได้แก่วิบากมันไม่เหลือละกรรมชรูปก็ไม่ต้องการละเพราะจะไม่เกิดอีกแล้ว ท่านจึงเข้าอภิญญา เสกตัวเองเป็นลูกไฟพุ่งไปบนท้องฟ้าระเบิดออกพระพุทธเจ้าก็กล่าวคำว่าสาธุ คนนั้นชื่อสันตติ เคยได้ยินไหม
ปกติอำมาตย์
ใช่นั่นแหละชื่อสันตติอมาตย์นะครับตอนที่ได้ อภิญญาแล้วก็ตายด้วยวิถีนี้แหละ อภิญญาสัมมนันตระวิถีเพราะฉะนั้นเวลาที่ตายลงไปแล้วตรงนี้ต้องไม่มีเศษกรรมเหลืออยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
เลือดผวังอำนาจ
ภวังค์จึงเลื่อนไปหนึ่งขณะนะครับอันนี้มุ่งหมายเอาตัวที่เป็นปริญญาวิเทศ4วิถีนั่นเองนะครับดังนั้นจิตตชรูปจึงเกิดจิตหนึ่งดวงก่อนหน้าจะจุติจิตนั่นเองนะครับก่อนหน้าปรินิพพานจิต เชื่อไหมเรียนในจุลตรี เชื่อไหม
อาจารย์มัน
จุลตรีเรียนหมดแล้ว
ตอนเรียนรูปมันเหมือนมันสั้นมากอะเวลามันน้อยอะ
ทุกคนก็เรียนครั้งเดียวหมดแหละ
ชีวิต
อันนี้เรียนมัตรี แต่ไอ้ตรงเนี้ยซึ่งยากเรียนในจุลตรีเรียนไปแล้วนะครับ
ใช่
รูปทุกคนเรียน2ครั้งหมดนะครับไม่มีใครเรียนเกิน2ครั้ง ที่เป็นอย่างนี้เพราะอาจารย์เขาไม่เสียเวลาอธิบายเขารู้ว่าเดี๋ยวต้องมาอธิบายตอนโตๆอธิบายไปก็ไม่รู้เรื่อง อย่างนี้ใครจะไปรู้เรื่องล่ะจุลตรีอ่ะไม่มีสิทธิ์รู้เรื่องเลย วิถงวิถีก็ไม่มีการเรียนขนาดพี่แต๋วเขียนอยู่นานๆเขียนตั้งมา5ปีแล้วใช่ไหม
จำ
พระอาจารย์ทวีก็ไม่อธิบายเพราะอธิบายไปก็ไม่รู้เรื่องนะครับให้พูดแต่กรอบอย่างเดียวเนาะกรอบว่ามันคืออะไรอะไรแต่ลงอย่างนี้ไม่ได้ถ้าลงอย่างนี้ต้องเรียนวิถีแล้วถึงจะอธิบายได้เพราะพวกเราโชคดีนะ ที่เราเรียนวิถีแล้วไม่งั้นจะอธิบายวิธีแบบนี้ไม่ได้นะครับโชคดีไหมอ่ะ
รู้สึกไม่รู้เรื่อง
โชคดีไหม
โชคดีค่ะ
โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบุคคลที่เกิดใหม่เนี่ย เกิดใหม่ในแต่ละภพจะต้องเข้าสู่อย่างนี้หมดนะครับลองจำลองภาพ บุคคลนี้ถ้าเกิดในอวิหาภูมิ
เอาวิ
เกิดในอวิหาภูมิ
อืม
อวิหาภูมิอยู่ในภูมิที่ชื่อว่า อวิหาภูมิอยู่ในภูมิพี่หมอสุดฤทธิ์เลยถามภูมิแล้วเอาโพยมาดูเลยสุดฤทธิ์สุดฤทธิ์มาก
สุทาวาส
ไม่ได้อะไรเลยจากการคิด
ใช่สุทธาวาสภูมิห้า
สุทาวาส
อย่าติดหนังสืออย่าติดท่องไม่ดีนะอีกหน่อยใช้วิธีเนี้ยเมื่อไหร่ไปเรียนสัตว์ไปเรียน ในปัฏฐานเละเลยนะ อะไรก็ตามต้องท่องหนังสือหมดอ่ะต้องดูหนังสือหมดปัฏฐานแย่เลยนะเพราะมันตั้ง460หน้าเนาะ ต้องเรียนเป็นความเข้าใจก่อนมันถึงจำได้ปัฏฐานผมไม่ได้เรียนนะผมสอนตลอดเวลาไม่ได้เรียนนะแต่ก็สอบได้ดีนะเพราะว่าเราใช้ความเข้าใจในการท่องมันนะครับถ้าไม่เข้าใจไปท่องจำไม่ได้แต่ถ้าเข้าใจไปท่องพวกนี้มันจะจำได้หมดแล้วใหมดด้วยนะ อย่างนี้ใช้ตั้ง 26 ปัจจัยเนี่ย เขียนแค่วิถีแค่เนี้ย ใช้ตั้ง 26 ปัจจัยนะ อวิหาภูมิอยู่ในภูมิที่ชื่อว่า
เรา
สุทธาวาส เพราะฉะนั้นถามว่าบุคคลที่ปฏิสนธิที่ในสุทธาวาสทุกขสัจจะเคยเกิดหรือยัง
ก็มันเคยเกิด
คนนี้เคยหรือยัง ทุกขสัจจะเคยยัง คนนี้เคยยัง
มันต้องเคยหมดแหละ
คนนี้เคยยัง
เคยหมดอะเพราะมันเป็นอยู่ในปฏิ
คนนี้เคยยัง คนนี้เคยยัง
สนธิเคยหมด
คนนี้เคยยัง ทุกขสัจจะเคยยัง คนนี้ทุกขสัจจะเคยยัง
ต้องเคยหมดอะ
ทุกขสัจจะเคยยัง
เคย
เคยไม่เคย เอาใหม่
สุทธาวาสไม่เคยเกิดไม่เคยดับ
คนที่ไปเกิดตรงอวิหาภูมิ ตรงนี้ทุกขสัจจะเคยยัง
ก็โลกียจิตมันยังเป็นทุกขสัจจะ
คนที่ไปเกิด เอาใหม่คนที่ไปเกิดไม่เคย
โคตรมั่วเลยอะทุกโลกียจิตเป็นทุกขสัจจะโคตรมั่วเลย
เขาไม่เคยเห็นเลย
ทำไมอ่ะ
มั่วไหม
คนที่ไปเกิด
มั่วไหม
สุทธาวาส คน
คนที่ปฏิสนธิที่ในอวิหาทุกขสัจจะเคยหรือยัง
ไม่เคยเกิดไม่เคย
เคยค่ะ
เคยไหม
เคย
สุทธาวาสเคยไม่เคย
ไม่เคยเกิดไม่เคยดับ
อ๋อสุทธาวาสเดี๋ยว
อันนี้ไม่ใช่สุทธาวาสเหรอ
ไม่ใช่กำลังจะบอกว่าสุทธาวาส
สุทธาวาส
อันนี้ไม่ใช่สุทธาวาสเหรอ
ไม่เคยเกิด
ไม่เกิดแล้ว
แต่ว่า
สุทธาวาส
มันไม่เกิดแล้ว
แต่ถามว่าคนที่ไปอยู่ตรง
ปฏิสนธิจิตที่ในอวิหาภูมิทุกขสัจจะเคยหรือยัง
ปฏิสนธิจิต ที่ใน
สุทธาวาสภูมิ
เขาไม่เคยเกิดไม่เคยดับ
สนธิจิตที่ใน
ไม่คนไปเกิดคืออนาคามีถูกไหมล่ะ
เขา
ใช่ อนาคามีหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่
ทุกขสัจจะเคยหรือยัง
คนที่ปฏิสนธิตรงนั้นเนี่ยถามว่าทุกขสัจจะเคยเกิดไหม
ต้องเคยเกิดถ้าเป็นอนาคามีเคยเกิด
เคยไหม ในสุทธาวาสเคยมีอะไรเคยเกิดไหม
ไม่เคยเกิดไม่เคย
ไม่มี
เอ้า
ดับ
ไม่เคยมี
ไม่มีอะไรเคยเกิดแล้วปฏิสนธิเคยมีอะไรเกิดไหม
อนาคามิผลนะเคยเกิดแต่ตัวเองอ่ะจะไม่ไปเกิด
คือมันพิมพ์งงระหว่างบุคคลที่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะบุคคลที่ไปอยู่ตรงนั้นถามว่าคนนั้นน่ะเขาเคย
ไม่เคยเกิดไม่เคยดับ
ถ้าเป็นบุคคลเราต้องพูดถึงชื่อภูมิใช่ไหมครับ แต่เราพูดชื่อภูมิยัง
ชื่อภูมิ
อ๋อชื่อคน
พูดชื่อภูมิภูมิที่ชื่อว่า
สุทธาวาส สุทธาวาส
อวิหาภูมิ
ในสุทธาวาส
ถามว่าคนที่กำลังเกิดที่ในอวิหาภูมิ ทุกขสัจจะเคยเกิดหรือยัง
เคยเกิด
ถ้าพูดอย่างเงี้ยก็ไม่เคย
เคยเกิดไหม
ไม่เคย
แสดงว่าไม่เคยเกิด
เคยไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคย มีใครเคยเกิดในอวิหาภูมิ10ทีบ้าง
ไม่เคย
มีไหม มีบุคคลที่เคยเกิดในอวิหาภูมิ10ทีไหม
ไม่มี
มีไม่มี มีไหมครับพี่สิริพรมีไหม
ไม่ถ้าบอกว่าเขาเป็นอนาคามีถูกไหม
ฟัง อย่ามาไม่ ฟัง
เขาถามเลยตอบ
ไม่เคยเกิดไม่เคยดับ
ฟัง
โอเค
ให้ฟัง
เอาโอเค
ไม่ได้ให้เถียง ให้ฟัง พี่ไม่ฟังบอกแล้วผมไม่ได้ว่าพี่นะ ถ้าพี่ไม่ฟังเมื่อไหร่พี่จะคิดเองเมื่อไหร่มันตอบคำถามไม่ได้ ให้ฟังเพื่อที่
เข้าใจค่ะโอเค
ให้เข้าใจในสภาวะ
โอเคค่ะค่ะ
ไม่ได้ให้ฟังผมนะให้ฟังสภาวะ
โอเค
ถามเพื่อให้ไปสภาวะไม่ให้ถามเพื่อคิดเองถ้าถามคิดเองผมไม่ถามหรอกถูกไหมครับให้ฟังคำถามแล้วตอบไม่ใช่ว่าถ้านู่นถ้านี่
อืม
คำถามมันให้ตอบตรงๆไม่ใช่ว่าถ้าอย่างนู้นถ้าอย่างนี้ถ้าคิดเองไม่เอาถึงบอกพี่ไม่ฟังไงถ้าพี่ไม่ฟังพี่จะไม่ได้สภาวะแล้วพี่ก็มาถามอาจารย์เดี๋ยวนะคะอธิบายหนึ่งทีเพราะเราคิดอะไรก็ไม่รู้เราไม่คิดตามสภาวะ
อืม
ถามว่าอนาคามิผลบุคคลหนึ่ง ที่ไปอยู่ตรงปฏิสนธิจิตที่ในอวิหาภูมิ ทุกขสัจจะเคยเกิดหรือยัง
ไม่
ไม่เคย
เคยหรือไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคย
เพราะอวิหาภูมิเคยมีคนเกิดไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
เคยไหม
ไม่เคย
ไม่มี
เคยไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
อวิหาภูมิเคยมีคนเกิดมาก่อนไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
เคยไหม
ไม่เคย
อย่างเช่นเป็นอนาคามิผลบุคคลหนึ่ง ปัจจุบันเนี้ยเคยเกิดในอวิหามาก่อนไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคย ถูกไหมครับเคยหรือไม่
ไม่เคย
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 ถ้าเป็น อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง กำลังเกิดในสุทธัสสา ทุกขสัจจะเคยไหม
ไม่เคย
เคยไหม
ไม่เคย
ถ้าเป็นอนาคามิผลบุคคลหนึ่งกำลังเกิดในอกนิฏฐาภูมิทุกขสัจจะเคยหรือไม่
ไม่เคย
ไม่ เคย
ต้องไม่เคยถูกไหมครับเพราะเรา
ไม่
ไม่ใน
กำหนดโดยภูมิ
ภูมิโอเคค่ะอ่า
ถูกไหมครับ ทุกขสัจจะต้องไม่เคยเกิดถึงบอกให้คิดตามไม่ได้ให้เถียง
ไม่ได้เกิดในภูมิ อ่า ให้เกิด
เถียงยังไงมันก็เถียงได้แหละพี่
คิดในภูมิเน้นที่ภูมิ
ไม่เอาความเข้าใจตัวเองนะเอาตามสภาวะนะ
โอเค โอเคค่ะ ค่ะค่ะ
พอคล้อยจิตไปหนึ่งขณะคือปฐมภวังค์ บุคคลนี้เป็นอนาคามีกำลังเกิดในอวิหาภูมิ
อืม
คล้อยจิตไปหนึ่งขณะตรงปฐมภวังค์ถามว่าทุกขสัจจะเคยเกิดหรือยัง คนนี้ตรงปฐมภวังค์ทุกขสัจจะเคยเกิดหรือยัง
เคย เคยแล้ว
เคยยัง
เคย
เมื่อเกิดก็เป็นทุกข์เลยใช่ไหม
เคยไม่เคย
เคย
เคยกี่ดวง
หนึ่งดวง
เคยดวงเดียวคือปฏิสนธิจิต
ปฏิสนธิ
ภวังค์ที่สองทุกขสัจจะเคยหรือยัง
เคยแล้ว
เคย
เคยกี่ดวง
สองดวง
สอง
เคยเกิดเป็นภพภูมิได้ไหม เคยเกิดเป็นภพภูมิเลยได้ไหม ยกจิตทั้งหมดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องยกจิตแค่กี่ดวง
ดวงเดียวเนี่ย
สองดวงถูกไหมถูกปฏิสนธิและภวังค์ดวงที่หนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไปถึงภวังค์ดวงที่15ทุกขสัจจะเคยเกิดหรือยัง
เคยเกิด
เคย
เคยเกิดมากี่ดวง
15ดวง
15
14บวกปฏิสนธิ
15ดวงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปถึงภวังค์ที่16ทุกขสัจจะเคยหรือยัง
เคยแล้ว
เคย
ไปถึงมโนทวารทุกขสัจจะเคยยัง
เคยแล้ว
เคย
ไปถึงชาวนะดวงที่1ทุกขสัจจะเคยยัง
เคย
ไปถึงชาวนะสุดท้ายเคยยัง
เคย
ลงภวังค์ทุกขสัจจะเคยยัง
เคย
เคยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมีสภาวะหนึ่งตรงปฏิสนธิทุกข์ต้อง เคยหรือไม่เคย
ถ้าปฏิสนธิแล้วไม่เคย
ต้องไม่เคยที่ในสุทธาวาสภูมิ
โอเค
แต่ถ้าบอกว่าเป็นอนาคามิผลบุคคลหนึ่งที่ในเนวะ อนาคามิผลบุคคลหนึ่งที่ในเนวะ ทุกขสัจจะเคยหรือยัง
เนวะ
ก็ไม่เคยอยู่แล้ว
เนวะ
อนาคามิผลบุคคลหนึ่งที่ในเนวสัญญา ทุกขสัจจะเคยไหม
เคย
เคยใช่ไหมครับ เพราะเป็นอนาคามีเกิดซ้ำภูมิได้ไหม
ได้
ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิด
เกิดในอรูปภูมิ
ในอรูปภูมิ ภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่า
เว้นภูมิที่ต่ำ
เพราะฉะนั้นอนาคามีจะไปเกิดซ้ำภูมิตนเองได้ไหม
ไม่ได้
ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิด
ไม่เกิดซ้ำภูมิ
ในอรูปภูมิ ภูมิใดภูมิหนึ่งอีก เว้นภูมิที่ต่ำกว่า แล้วจะปรินิพพาน ผลเสขะบุคคลสาม
ซ้ำได้
ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิ
ที่ต่ำกว่า
ภูมิใดภูมิหนึ่งอีก
ซ้ำได้
เว้นภูมิที่ต่ำกว่า
มันต้องสูงขึ้นไป
แล้วจะปรินิพพาน อนาคามิผลที่อยู่เนวะเกิดซ้ำภูมิตนเองได้ไหม
ซ้ำได้
ได้
ซ้ำได้
ได้ไหม
ได้
ได้ เพราะเขากำหนดว่าอะไรครับเกิดใหม่ได้แต่ห้าม
เว้นภูมิที่ต่ำกว่า ต่ำกว่า
ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นเนวะซ้ำกี่ทีก็ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นปฏิสนธิของเนวสัญญานาสัญญา อนาคามิผลที่เกิดตรงปฏิสนธิทุกขสัจจะเคยหรือไม่เคย
เคย
เพราะเกิดซ้ำได้ไหม
ได้
ได้ต้องเคย ถูกไหมครับ นั้นต่างกันแล้วนะ ถ้าอยู่ในสุทธาวาสปฏิสนธิต้องไม่เคย
ไม่เคย
แต่ถ้าอยู่ในอรูปภูมิ4ต้อง
เคย
เคย อยู่ในรูปภูมิ10ต้อง
เคย
กามภูมิ11ต้อง
เคย
อสันต้องเคย ถูกไหมครับ อสันซ้ำได้ไหม
ได้
อสันซ้ำอสันได้ไหม
ได้
ได้
ได้ไหม
ได้
ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอสันเคยได้ไหม
ได้
เคยได้
เคย
ได้ใช่ไหมครับ ชีวิตตนวกกลาปของอสัญญสัตตภูมิ ทุกขสัจจะเคยเกิดไหม
เคย
เคย ถูกไหมครับ เคย ทุกขติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในนิรยภูมิ
เคย
เคยไม่เคย
เคย
เคย ซ้ำไม่ซ้ำซ้ำ
ซ้
สุขติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในจาตุมหาราชิกา
เคย
ทุกเคยไหม
เคย
เคยไหม
ำเคย
ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในยามา ทุกขสัจจะ
เคย
เคย ซ้ำไม่ซ้ำ ซ้ำ ติ เหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในปรนิมมิตวสวัตตี
เคย
เคยไหมเคย
เคย
โสดาปัตติผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในมหาพรหมา
เคย
ทุกขสัจจะต้องเคยเกิด
เคย
สกทาคามิผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอภัสรา
เคย
เคยถูกไหมครับ เคยหมดเลยใช่ไหมอนาคามิผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในเวหัพลา
ไม่เคย เวหะเคยเคย เวหะไม่ใช่สุทธาวาสเหรอ
เคยไหม
เคย
เวหับเคยไหม
เคย
เคยเกิดที่ไม่เคยเกิดคือ
สุทธาวาส
สุทธาวาสภูมิ5ใช่ไหมครับถ้าเป็นเกิดที่อื่นๆปฏิสนธิทุกขสัจจะเคยหมด
เคยเกิด
ใช่ไหมครับถ้าเป็นบุคคลที่เป็นติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในมนุสภูมิ
เคย
ทุกขสัจจะเคยไม่เคย
เคย
สมุทัยสัจจะ
เคย
เคยหรือไม่
เคย
สมุทัยสัจจะก็เคยเกิดถูกไหมครับ
เคย
ถ้าเป็นทุกขติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในมนุสภูมิ
เคย
ทุกข์เคยไหม
เคย
สมุเคยไหม
เคย
อนาคามิผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอวิหาภูมิ สมุทัยสัจจะเคยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเพราะเขาไม่เคย
ไม่เคยเกิด
ซ้ำภูมิตนเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรียนภูมิต้องเอาอะไรเป็นใหญ่
ภูมิ
ภูมิเป็นใหญ่นะครับเรียนภูมิต้องเอาภูมิเป็นใหญ่โอเคไหมครับ ผ่านมาภวังค์ที่สองที่ในอวิหาทุกข์เคยหรือยัง
เคย
สมุเคยหรือยัง
เคย
สมุ
ก็ทุกมากับสมุแหละ
สมุเคยยัง
เคย
ยัง
ก็ทุกมายัง
สมุเคยยัง
ไม่เคย
เวลาที่เรียนภูมิเอาอะไรเป็นใหญ่
ภูมิ
ภูมิเป็นใหญ่บุคคลนี้เคยเกิดในอวิหามาก่อนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วสมุทัยสัจจะเคยเกิดในอวิหาไหม
ไม่เคย
เคยไหม
ไม่เคย
เคยหรือไม่
ไม่เคย
เคยหรือไม่
ไม่เคย
สมุทัยเคยไม่เคย
ไม่เคย
คนนี้ทุกข์เคยไหม
ทุกเคย
สมุเคยไหม
ในอวิหารเหรอ เคย มันตัณหา
สมุเคยยัง
ไม่เคย
ไม่เคย
ทุกขสัจจะเคยไหม เคย
เคยทุกเคย
สมุทัยสัจจะเคยไหม
เดี๋ยว อันนั้นมันเป็นโลภะมูลจิตอะไร
มันคนละอันไงตัณหามันคือตัณหา
สมุทัยสัจจะองค์ธรรมได้แก่
โลภะจิต
ได้
โลภะมูลจิตในภูมินี้เคยมีคนมีโลภะมูลจิตหรือยัง
ยัง
มียัง
ต้องยัง
ยังเพราะสมุทัยเคยยัง
ไม่เคย
ไม่เคย
ยังไม่เคยถูกไหมครับเพราะเขาไม่เคยเกิดซ้ำภูมิ
ใช่
ถูกไหมครับ ดวงที่สามทุกข์เคยไหม
เคยค่ะ
สมุเคยไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยถูกไหมครับเพราะยังไม่เคยเกิดในภูมินี้มาก่อน ทุกข์เคยไหม
เคย
เคย
สมุเคยยัง
ไม่เคย
ทุกข์เคยไหม
เคย
สมุเคยยัง
ไม่เคย
ทุกข์เคยยัง
เคย
สมุเคยยัง
เคย ก็ยังต้องตัวที่สอง
สมุเคยยัง
ยัง
ตอนนี้กำลังใช่ไหมครับ อันนี้ทุกข์เคยยัง
เคย
สมุ
เคย
ทุกข์ก็เคย สมุก็เคย
เคยเคย
ทุกข์ก็เคย สมุก็เคย
ทุกข์ก็
ทุกข์ก็เคย สมุก็เคย ถ้าบุคคลนี้เข้าสู่จุติจิตละ ที่ในอวิหาภูมิ ทุกขสัจจะเคยไม่เคย
เคย
ทุกขสัจจะเคยไม่เคย
เคย
พี่อัดตอบผิดครั้งที่11แล้ว ทุกขสัจจะเคยไหม
เร็ว
เคยไหม
เคย
เคยไหมทุกขสัจจะเคยไม่เคย
เคย
เคยไหม จุติจิตตรงเนี้ยทุกขสัจจะเคยไหม
เคย
เคยไหม
เคย
เคยจากตรงไหน
ข้างหน้า
เคยมายาวเลยใช่ไหมครับ สมุทัยสัจจะเคยไหม
เคย
เคยไหม
เคย
เคยตรงไหนที่แรก ชาวนะที่แรกใช่ไหมครับ ชาวนะตรงนี้เป็นที่แรกที่เคยเกิด หลังจากนี้ก็มีอีกนะ7ขณะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจุติจิตทุกข์ก็เคย สมุก็เคย เพราะฉะนั้นในอวิหาบริบทคือตั้งแต่ชาวนะดวงที่2เป็นต้นไปจนถึงจุติจิต พวกนี้ทุกข์ก็เคย สมุก็เคยถูกไหมถูก ทุกข์ก็เคย สมุก็เคย แต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ชาวนะดวงที่1จนถึงปฏิสนธิจิต ทุกข์เคยยัง ทุกข์เคยแล้วแต่สมุ
ไม่เคย
ตรงปฏิสนธิจิตทุกข์
ไม่เคย
สมุ
ไม่เคย
เพราะเฉพาะองค์ธรรมชุดนี้แหละเรียกพระบาลี3ตัวเลย ตัวที่1ทุกข์ไม่เคย ตัวที่2สมุไม่เคย ตัดชุดที่2ทุกข์เคยยัง ทุกข์เคยแล้วแต่สมุ
ไม่เคย
ไม่เคย ตัดชุดที่3ทุกข์ก็เคย สมุก็เคย ได้พระบาลี3ตัว ปฏิสนธิจิตที่ในสุทธาวาสภูมิมีภาษาบาลีว่าอะไร
สุทธาวาสัง
สุอุใช่ไหม สุทธาวาสังอุปปัจชันตานังอันที่หนึ่งสุอุทุกข์ก็ไม่เคย สมุก็ต้องไม่เคยถูกไหมครับ เหมือนอายตนะยมกะเป๊ะเลยถูกไหมครับ ถามต่อไปจิตดวงนี้ดวงที่เท่าไหร่ ในภพนี้จิตดวงนี้ดวงที่เท่าไหร่
สอง
ดวงที่สองภาษาบาลี ทุติยะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นทุติยะ ทุติยะในภูมิที่ชื่อว่า สุทธาวาสนะ ก็คือตรงๆเลยชื่อสุทุ สุอุทุกไม่เคย สมุไม่เคย แต่สุทุทุกเคยยังเคย
เคย
เคย
แล้วแต่สมุ
ไม่เคย
ไม่เคย
จนมาถึงตรงเนี้ย ทุกเคยยัง ตรงนี้ทุกเคยยังเคยแล้วสมุ
เคย เคย ไม่กัน
ไม่เคย
เหมือนกัน
สภาวะเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เวลาเหมือนกันต้องยกบริบทถูกไหมถูกยาวๆนับตั้งแต่อะไรเป็นอะไรถูกไหมครับ
อืม
คนนี้ไม่ตั้งชื่อพระบาลีแล้วเนื่องจากสภาวะเหมือนกันใช้ชื่อเดียวกันแต่ยกเอาบริบทตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนโอเคไหมครับ
อืม
อันที่สามนับตั้งแต่ชวนะดวงที่สองทุกเคยยัง
เคย
สมุเคยยัง
เคย
เคย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้พระบาลีที่สามเป็นจิตที่เหลือในภูมินี้ไหม
ค่ะ
อิตเรสัง ง่ายจะตายไม่มีอะไรเลยนะครับ
โอ้
ไม่ยาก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 นะครับคือที่เรายากเราเห็นโหยวิถีจิตโอ้ยวิถีจิตไม่ได้เกี่ยวกับวิถีจิตเลยนะเนี่ยถูกไหมถูก ไม่ได้เกี่ยวกับวิถีเลยนะไม่ได้เอาวิถีมาสอนด้วยถูกไหมครับเพราะมันเป็นตามสภาวะของการดำเนินไปแห่งจิตนะไม่ได้สอนวิถีนะถ้าสอนวิถีต้องหยิบคนเข้าไปใส่ละต้องหยิบอารมณ์เข้าไปใส่ถูกไหมครับ ถูกไหมครับต้องหยิบคนและอารมณ์เข้าไปตอนนั้นมันยากแต่อันนี้ไม่ยากนะ ได้เนื้อความมาดังนี้เห็นไหม พรุ่งนี้ที่เราจะเรียนกันคือเราจะมาเรียนชุดเนี้ย เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเหตุให้รู้ว่าจิตที่เกิดก่อนเนี่ยจะต้องชำระของเก่าให้หมดก่อน ถึงจะเกิดวิถีใหม่เกิดขึ้นได้ เพราะเกิดวิถีใหม่ชื่อว่าภวนิกันติกะโลภะชาวนะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเอาคำว่าทุกข์และสมุไปจับ
อืม
เห็นไหมครับตรงไหนมีทุกข์เคยเกิดบ้างตรงไหนเคยมีสมุเคยเกิดบ้างเอาคำว่าทุกข์และสมุไปจับเนื้อความ พอจับแล้วเราก็เอามาตีความว่าตรงไหนเคยมีทุกข์ตรงไหนเคยมีสมุไม่ได้เรียนวิถี เพราะอยากเข้าใจว่าจะต้องไปฝึกวิถีมันไม่ต้องนะครับมันไม่ต้องไปฝึกวิถีเพราะมันใช้แค่นี้เองนอกนั้นก็หมดแล้วนะครับ ใช้ความเข้าใจของการเรียนอภิธรรมมาทั้งหมดนั่นแหละมาประมวลในการเรียนนะครับหมดเวลาไปพรุ่งนี้เจอกันนะครับไปบูชาพระรัตนตรัยนะครับ